ไลฟ์หรอ
ฮะ ฮัลโหล ยังไม่มีใครมาเลย
ยังไม่มีใครมาเลย
ฟิลเตอร์อะไรอ่ะทำไมฉันตาแดงจัง ตาแดงอยู่แล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ คนที่เข้ามาก็บอกว่า เข้ามาผิดหรือเปล่า
มีคนบอกว่ากรีดด้วย
ไม่เราทำอย่างนี้แหละแล้วขอช่วยกันบริจาคเงินด้วยนะครับ
สวัสดีค่ะพี่คนสวยค่ะพี่สุดหล่อค่ะช่วยซื้อดอกไม้ให้หนูสองคนด้วยเพื่อเป็นทุนการศึกษาให้กับพวกหนูนะคะ
สุดยอด
ทุกคนจะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะบอลน่ะไม่ได้จะไลฟ์บอลจะถ่าย story แต่ว่าบอลกดผิดจ้า
ผมก็ว่าผมกดแค่ตรงกลางกันเดียวทำไมมันมาไลฟ์ได้ปะสวัสดีครับผม ใช่ครับแม่ นี่ทุกคน ผู้ผลิตหยินอนันต์
ผู้จัดเหรอมันคือเหมือนผู้จัดเหรอผู้จัดยินอนันต์
ผู้ จัดใช่ นี่ครับ
อันยองค่ะ
อันนี้เป็น
เอาจริงนะเกิดมานะอาชีพพิธีกรพี่เกือบ10
นางพลอย
ปีนะไม่เคยมีใครแนะนำคุณแม่ของนักแสดงว่าผู้ผลิตคนนั้น พี่ชอบมากเลยคำนี้ อยากจะเก็บ
โปรดิวเซอร์ ทำงานแบบ production
ผู้อำนวยการผลิตหยินอนันต์
ใช่ ขาดไม่ได้เลย นั่นแหละครับผม
เก็บเลยทันที
ชอบที่สุด
แล้วยังไงครับ แล้วยังไงครับ ทุกคนถ่ายรูปเร็ว โอ้โห โอ้โห
เมื่อกี้แฟดหรือว่าไฟงานวัด
เป็นไงเห็นแล้วปะ อ่ะ ฝากร้าน
เขาบอกให้วิ่งแล้วพี่
อ๋อเดี๋ยวเขาต้องไปทุกคนนะฮะเดี๋ยวพวกเราต้องไปแล้วนะฮะเพราะงั้นแล้วเนี่ย เอาจริงนะฉันว่าฉันหน้าคล้ายบอลมาก ที่คนดูถึง 8,000 กว่าเพราะคิดว่าฉันคือบอล ทุกคนเห็นผู้ชายกินน้ำอยู่ปะ
คนไหน ทำได้ดิวันแต่งหน้าอยู่
ทุกคนดูบอลดูบอลดูบอลแล้วจะลายังจะไปยัง
ฝากขายเสื้อหน่อยวันนี้วันสุดท้าย
ได้ฝากขายเสื้อทุกคนค่ะวันนี้นะคะในเพจของบันนี่บอลนะคะ
วันนี้แกง
บันนี่แกงนะคะ
เสื้อสวัสดีครับนะคะ
เสื้อนะเราเนี่ยจะขายวันสุดท้ายแล้วเพราะงั้นแล้วใครตามที่ยังไม่ได้
ใช่
pre-order นะคะรีบไป pre-order นะฮะ แล้วก็
อาทิตย์หน้าส่ง
อาทิตย์หน้าเราจะเริ่มทำการส่งแล้วนะคะเพราะงั้นแล้วเนี่ยใครก็ตามที่อยากจะมาเป็นแก๊งเดียวกันกับบันนี่รีบๆเข้าไปซื้อนะคะ
อย่าลืมไปซื้อ
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบาย มันมาถึงตรงนี้ได้ยังไงวะ
พี่ไม่เข้าใจเหมือนกัน